ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Intania Inside Out อี พี ที่ห้านั่นเองค่ะ Podcast ของเรานะคะ ก็ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้ากันแล้วนะเนี่ย ซึ่ง อี พี นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย พวกเราก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการจิราธิกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้นะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาปีที่สองค่ะ
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ นางสาวปภาวดีเดชา คณะครุศาสตร์ ชื่อเล่นบีม ชั้นปีที่สาม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อ่า เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะคะ พี่บีม เราก็พบว่าเด็กจบใหม่หลายคนเนี่ยยังเลือกเส้นทางหลังเรียนจบไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดี จะเรียนต่อหรือว่าจะทำงานเลยดี วันนี้นะคะ พวกเราก็เลยจะมาพูดถึงแนวทางในการเลือกเส้นทางหลังเรียนจบ สี่ ปี ในรั้วมหาลัยของเรากันค่ะ โดยที่จะมีรุ่นพี่เนี่ยมาเล่าประสบการณ์หลังเรียนจบให้ฟังกันด้วยค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะน้องมาย ถ้าสมมติว่าเรียนจบเนี่ย น้องมายอยากจะเรียนต่อหรือว่าทำงานมากกว่ากันคะ
อยากที่จะทำงานแล้วค่ะ เพราะว่าแบบหนูอยากหาเงินใช้เอง แบบไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนะคะ
อืม
ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าจะทำงานที่ไหนดี หรือว่าแบบจะทำงานสายอะไรดี เพราะว่าตอนนี้หนูก็แบบกำลังจะขึ้นแค่ปีสองยังไม่ได้เลือกภาคเลย แล้วพี่บีมล่ะคะ
อ่าสำหรับเราคือเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะทำงานแล้วก็อาจจะยังไม่มีความคิดที่จะเรียนต่อแน่ๆ <laughs> ก็เลยอาจจะไป work and travel ที่ต่างประเทศก่อนเผื่อว่าจะได้ภาษาแล้วก็ความรู้ใหม่ๆค่ะอีกทั้งอาจจะได้ค้นพบทางที่ตัวเองชอบมากไปกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ งั้นก็คงไม่ต่างอะไรกันมากหรอกเนาะ <laughs> อย่างนี้เนี่ยเราต้องมาลองฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่จบกันไปแล้วเนาะ
ใช่เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จบมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเพื่อที่พี่ๆเขาเนี่ยจะมาพูดคุยกับเรา เอาว่าอันดับแรกเนี่ยขอเชิญพี่ๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะเริ่มจากพี่ซันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อซันนะครับ เรียนจบวิศวะจุฬารุ่น ห้าเก้า ครับ ปัจจุบันก็ได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเรียนป.โทเกี่ยวกับหุ่นยนต์และ เอ ไอ ครับ ที่สถาบันเทคโนโลยีคิวชูครับ
โอ้โห นี่เราก็ห่างกันหลายปีอยู่นะคะเนี่ยหนูรุ่นร้อยสี่ <laughs> มาต่อด้วยพี่บอมแล้วกันค่ะ
ครับผมพี่ปอมนะครับรุ่นหนึ่งร้อยนะครับจบคณะวิศวะภาคเคมีมาครับตอนนี้ก็ทำงานเป็น Process Engineer อยู่ที่โรงกลั่นไทยออยล์ครับ
อ่า ก็ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆทั้งสองคนเลยนะคะ พวกพี่ก็คงได้สัมผัสชีวิตหลังเรียนจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ชีวิตก่อนกับหลังเรียนจบของพี่เนี่ยต่างกันมากไหมคะ เริ่มที่พี่ปองก่อนเลยค่ะ
จริงๆก็ก็ต่างเยอะนะครับเพราะว่าเอ่อตอนตอนเรียนเนี่ยเราเหมือนเรารับผิดชอบแค่ตัวเองอะแต่ว่า พอเราทำงานเนี่ยเขารับผิดชอบเรามากขึ้นนะนะมันก็ มันก็แบกรับเอ่ออย่างอย่างตอนเรียนเราถ้าเราพลาดเราเราเรียนพลาดใช่ปะเราอาจจะถอนหรือว่าเรายังมีโอกาสไปแก้ตัวเทอมต่อๆไปแต่ว่าพอทำงานจริงอะมันก็จะมีความกดดันในเรื่องของการทำงานว่ามันมันพลาดไม่ได้อย่างพี่ทำงานโรงกลั่นน้ำมันใช่ไหมมันก็อาจจะมีเรื่องของ ความอันตรายต่างๆเกิดขึ้นด้วยถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยครับมันก็ ก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับหลักๆก็จะเป็นน่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบแหละครับ
อ่าแล้วส่วนของพี่ซันล่ะคะ
อืมของพี่จะไม่เหมือนของพี่ปอมตรงที่ มันจะไม่รู้สึกถึงความกดดันขนาดนั้นนะครับก็คือแต่ถ้าจะถามว่าต่างกับปอตรียังไงก็คือปอโทเนี่ยจะอิสระกว่าปอตรีมากๆคือปอตรีเรายังเรียนตามช่วงเวลาต่างๆใช่ไหมครับแต่ปอโทแม้เราจะยังอยู่ในหมวดการศึกษาก็จริงแต่ว่า เราจะไม่ได้เน้นที่การเรียนละเราจะเน้นที่เป็นการทำวิจัยมากกว่า เราก็เลยจะต้องหาความรู้ให้เป็นมากขึ้นแล้วก็อ่าน paper ให้เป็นและที่สำคัญครับก็คือพอเราทำวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเผยแพร่ความรู้ให้ได้ก็คือเขียน paper ออกมาครับ อ่ามันก็จะเน้นตรงเรื่องการทำวิจัยเนี่ยแหละครับ
อืมจะเห็นได้ว่า ทั้งสองเส้นทางที่พี่ๆเลือกนะคะมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะขอถามสักนิดนึงว่าเหตุผลในการเลือกเส้นทางหลังเรียนจบของพี่ๆแต่ละคนนะคะว่าทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้อาจจะเริ่มที่พี่ซันก่อนเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าได้ยินมาว่าเนี่ยจากที่บอกเมื่อกี้เลยว่าพี่เลือกเรียนต่อปริญญาโทไม่ทราบว่าเรียนด้านไหนอ่ะอาจจะพูดไปแล้วนิดนึงก็แล้วก็มีเส้นทางในการเลือกเรียนจากตอนแรกเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็พี่เรียนเกี่ยวกับหุ่นยนต์และ เอ ไอ นะครับตอนนี้ก็ตอนที่ตัดสินใจที่เลือกเรียนต่อเลยเนี่ยจริงๆตอนนั้นมีอยู่สี่อย่างที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับก็จะมี หนึ่งเรื่องที่ต้องทำวิจัยครับสองแล้วสองคือสถานที่ที่เรียนต่อ สามคือจำนวนเงินทุนที่ได้รับแล้วก็สี่คือตอนนั้นเนี่ยตอนช่วงสมัครทุนเนี่ยมันเป็นช่วงมันจะเร็วกว่าช่วงเริ่มหางานมากถ้าเกิดเราแบบปฏิเสธทุนไปก็จะทำให้มีเรื่องความเสี่ยงที่จะต้องหางานในตำแหน่งที่เราอยากทำมากขึ้นที่เราอยากทำในอนาคต นะครับ ก็ทำให้ตอนตัดสินใจรับทุนนี้เพราะว่าได้งานวิจัยที่เราสนใจพอดีแล้วก็การเรียนต่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอยู่ในประเทศที่ชั้นนำด้านเทคโนโลยีสายหุ่นยนต์เนี่ยครับ แล้วก็จำนวนเงินทุนเนี่ยก็มากพอสมควรที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ ในญี่ปุ่นได้สบายแล้วก็มีเงินเก็บครับ ส่วนข้อปัจจัยสุดท้ายก็คือตอนนั้นคิดว่าตัวเองยังไม่ได้มีผลการเรียนที่โดดเด่นหรือ portfolio ที่แน่นมาก ทำให้ถ้าเกิดปฏิเสธรับทุนนี้ไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าโอกาสในการความเสี่ยงต่อการที่จะได้งานที่อยากทำเนี่ยมีค่อนข้างมากครับ ก็เลยตัดสินใจรับทุนนี้ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอถามที่พี่ปอมต่อเลยได้ค่ะ
ครับก็ตอนพี่ตัดสินใจใช่ไหมว่าทำไมถึงมาทางการทำงานอย่างเงี้ยครับคือพี่จบวิศวะเคมีมาเนาะซึ่งตอนปีสามเนี่ยพี่ก็ได้มีโอกาสไปไปฝึกงานแหละที่โรงกลั่นอีกแห่งหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าไอไอสองเดือนที่พี่ได้ฝึกงานนะครับมันยังไม่ได้ทำอะไรมันยังไม่ไม่ได้ ใช้ชีวิตอย่างที่เรียนมาเลยก็รู้สึกว่าเออเราเรียนมาตั้งสามสี่ปีอะความรู้เราเรียนมาตั้งแบบเรียนมาหนักมากเลยแทนที่เราแบบจะได้ใช้อย่างเต็มที่อะ เรายังไม่ได้ใช้มันเต็มที่เลย ก็เลยเลือกที่จะไป explore ตัวเองก่อนนะครับโดยโดยเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อนคือความรู้ที่เราเรียนมาเราก็เลยเอามาใช้กับงานแรกของเราพี่ก็เลยตั้งใจเลือกงานเนี่ย หลายๆงานที่เป็น งานตรงสายของวิศวะเคมีเลยก็คือจะเป็นงานพวกประมาณนี้ครับโรงกลั่นน้ำมันเอ่อโรงโพลิเมอร์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าเออเราจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราเรียนมามันมันใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่ใช่เราจะได้เออรู้ตัวเร็วแล้วก็พลิกแพลงไปทางสายอื่นนะครับก็เลยคิดว่าเออก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีโดยการที่เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อนดีกว่าเราไปเริ่มจากอะไรที่เราต้องไปเรียนรู้ตั้งแต่ศูนย์เลยครับก็เลยตัดสินใจมาทำงานวิศวกรก่อนนะครับ
อืมจะเห็นได้ว่าเส้นทางที่พี่เลือกเมื่อกี้นะคะก็จะมีทั้งข้อดีที่แบบอาจจะพูดมาแล้วบ้างแต่ตรงนี้เราขอมา ลงประเด็นให้ลึกกว่าเดิมว่าเส้นทางที่พี่เลือกเมื่อกี้นะคะว่ามีข้อดีอะไรบ้างแล้วก็พี่พี่คิดว่ามีอะไรที่พี่รู้สึกว่าเสียโอกาส ในแบบอาจจะได้แบบ ที่ไม่ได้เริ่มทำงานหรือว่าไม่ได้เลือกจะเรียนต่ออะค่ะเริ่มที่พี่ซันก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าครับสำหรับข้อดีนะครับที่พี่เลือกเรียนต่อเลยเนี่ยก็เพราะว่า พี่รู้สึกว่าไอ้ topic ที่พี่ทำวิจัยเนี่ยพี่ค่อนข้างสนใจอยู่แล้วพอตอนมาทำจริงเนี่ยเออก็สนใจอย่างที่คิดไว้ ก็เลยคิดว่าไอ้สองปีที่มาทำวิจัยเนี่ยค่อนข้างสนุกครับรู้สึกว่า enjoy กับมันในทุกๆวันที่ทำครับแล้วก็ รู้สึกว่า มันเป็นอิสระมากว่า เราอยากทำวิจัยหนักแค่ไหนก็ได้เบาแค่ไหนก็ได้มันไม่ค่อยมีใครบังคับครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเหมือนเป็นการสร้างพอร์ตให้ตัวเองด้วยครับพอเรากลับไป เราก็จะมีโอกาสที่จะทำ ในสายงานที่เราอยากทำมากขึ้นครับ แล้วก็ พี่มาเรียนต่อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศไปในตัวเวลาพักก็เหมือนได้เที่ยวต่างประเทศไปด้วย แต่ว่าข้อเสียมันก็มีครับก็แบบว่า อืม ประสบการณ์นะครับในการเรียนต่อเนี่ยมันจะยังไม่แน่นเท่ากับคนที่ทำงานมาตรงสายครับแล้วก็ สำหรับบางคนครับมันการที่มันไม่มีใครมาบีบคั้นเรา มากๆเนี่ยทำให้บางคนรู้สึกว่าการเรียนสองปีเนี่ยไม่ค่อยได้ผลลัพธ์อย่างเท่าที่ควรครับแล้วก็ถ้าหากเลือกแลบไม่ดีครับก็จะไม่มีคนที่แนะนำเรา ให้พัฒนาตัวเองได้เท่าที่ควรครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ
อืมเป็นแนวคิดที่บางครั้งเราก็อาจจะแบบนึกไม่ถึงเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวมาถามพี่ปอมกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่บีมถามไปบ้างคะ
<laughs> ครับผมพี่อะคิดว่าเอ่อเริ่มที่ข้อดีก่อนก็ได้ครับพี่ว่าข้อดีของการที่ทำงานก่อนนะครับก็คือเราได้ได้เรียนรู้งานเนาะได้ได้เขาเรียกว่าได้ประสบการณ์จากการทำงานจริง ซึ่งอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ก็มีแผนจะไปเรียนต่อนะแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับพี่เลยคิดว่าการที่พี่มาทำงานก่อนอาจจะทำให้พี่เห็นเห็นอะไรมากขึ้นเห็นเทรนด์ของของธุรกิจว่าในอนาคตเนี่ยเอ่อธุรกิจไหนน่าจะมีประโยชน์ น่าน่าจะไปได้ไกลแล้วก็การเรียนสายสายไหนอะครับมันจะทำให้เราได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตซึ่งพี่คิดว่าเออการมาเรียนมาไปเรียนตอนนั้นก็ก็ยังไม่สายนะสำหรับพี่พี่คิดว่าก็ไม่ได้เสียโอกาสอะไรไปแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าพอเรามาทำงานอ่ะ เราจะห่างหายจากการเรียนเราจะห่างหายจากการแบบอ่านหนังสือหรือการทำวิจัยอะไรไปเยอะถ้าเกิดว่าเราไปทำงานนานๆแล้วเรากลับมาเรียนอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่าเออไฟเราในการเรียนก็อาจจะอาจจะลดลง อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาเหมือนกับว่ามาเข้าโหมดการเรียนอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวขอถามพี่ปอมต่อเลยก็ได้ค่ะว่า สมัยนี้อะค่ะ ก่อนที่จะสมัครงานเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเรซูเม่ใช่ไหมคะแล้วมีวิธีการเตรียมการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าครับผมก็การทำเรซูเม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆบางคนอาจจะคิดว่าเรซูเม่เป็นเป็นอะไรที่ทำทำไปเถอะแต่ว่าจริงๆแล้วเรซูเม่เนี่ยสำคัญมากเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยสมัครงานเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเขาจะ require ไม่กี่อย่างหรอกก็อาจจะมีเรซูเม่มี transcript แล้วก็มีพวกใบรับรองต่างๆซึ่ง transcript เนี่ยมันก็คือเหมือนกับ <coughs> เห็นว่าอ่าผลการเรียนเราเป็นยังไง หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอ่าต้องการมีเป้าหมายยังไงกิจกรรมทำอะไรมาบ้างอะไรพวกนี้ skill ต่างๆครับซึ่งมันอยู่ในในเรซูเม่เนาะซึ่งเหมือนกับว่ามันก็เป็นสิ่งที่ represent ตัวเรา ว่าเราเป็นคนยังไงเราสนใจอะไรซึ่งบริษัทนะครับเขาก็จะดูว่าเอ่อตัวตนของเราเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสมกับเขาไหมมันฟิตกับบริษัทเขาหรือเปล่าซึ่งการเตรียมตัวทำเรซูเม่พี่ก็อย่างพี่พี่ทำเรซูเม่มาค่อนข้างนานก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้เวอร์ชันที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ มันก็จะมีพี่ว่าจริงๆอ่ะเออเดี๋ยวนี้มันมีแชร์เยอะมากเลยในการทำเรซูเม่ครับก็จริงๆอ่ะเราลองดูว่าก็ได้ว่าบริษัทที่เราจะสมัครเนี่ยเป็นบริษัทแบบไหนถ้าเขาเป็นบริษัทที่แบบว่าเป็นทางการมากเราอาจจะต้องเลือกแบบว่าเออเป็น format ที่ค่อนข้าง formal สุภาพนิดนึงอาจจะไม่ต้องสีสันฉูดฉาดไม่ต้องมีรูปอะไรเยอะมากเป็นแค่ข้อความหรือว่าบางทีเราไปสมัครงานแบบ สายที่แบบว่าเขาอะต้องการแบบมีกราฟิกมีอะไรอย่างเงี้ยเราอะต้องโชว์ว่าแบบว่าเฮ้ยเรซูเม่เราก็ก็ต้องมีแบบสีสันสวยงามนิดนึงซึ่งตรงเนี้ยพี่ว่าเราเราเป็นเราเตรียมตัวไว้ก่อนก็ดีอาจจะมีแบบพี่เห็นอันนี้มันก็มีแชร์ค่อนข้างเยอะเนาะลองลองศึกษากันดูก็ดีครับแล้ว ก็อาจจะให้แบบรุ่นพี่หรือว่าอาจารย์เนี่ยช่วยรีวิวอ่ะหรือแม้กระทั่งเพื่อนกันเองมารีวิวก็ได้นะสมัยพี่อยู่ปีสี่อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนๆก็ทำเรซูเม่ของตัวเองมาแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราควรมีไหมเราควรแก้ไขหรือเติมอะไรลงไปหรือเปล่าครับอันนี้พี่คิดว่าจะทำให้เรซูเม่เราเราสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
อ่างั้นก็นอกจาก Resume แล้วใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องของการสัมภาษณ์งานด้วยอยากถามพี่ว่าพี่มีเทคนิคในการตอบคำถามยังไงบ้างเหรอคะ
ครับผมจริงๆการสัมภาษณ์งานก็เป็นอะไรที่สำคัญเนาะเอ่อบางทีเกรดก็จะตอบเกรดก็ตอบไม่ได้หรอกว่าว่าว่าเรามีความสามารถขนาดไหนการสัมภาษณ์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เขาเห็นจากเราอะเนาะก็สำหรับพี่นะครับเทคนิคอะที่ใช้สัมภาษณ์งานอะก็คือ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขั้นแรกคือเราต้องมีสติก่อนเนาะใจเย็นแบบว่าอย่าอย่าเลิกลักอย่าแบบว่า อย่าเพิ่งแบบไปกลัวอะไรก็พยายามใจเย็นไว้ เอ่อพยายามตอบคำถามก่อนตอบแบบพยายามแบบ เอะคิดสักนิดนึงก่อนเพราะว่าทุกอย่างที่เราตอบไปอะครับมันอาจจะหลีดไปสู่อะไร อีกก็ได้อย่างเช่นเราแบบเราก็พูดของเราไปเรื่อยเนาะถ้าเราเราไม่ได้คิดก่อนแล้วก็พูดไปเรื่อยเสร็จมันอาจจะหลีดไปสู่คำถามคำถามอื่นที่ ที่เราอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นการการตอบคำถามเวลาสัมภาษณ์นะครับอาจจะต้องเอะคิดเอะใจคิดก่อนนิดนึงว่าเราควรจะตอบไปในทิศทางไหน อ่ะฮะซึ่ง การที่เราหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับพี่เราก็มองว่าเราอาจจะแบบโอเคเราอาจจะมีการเกริ่นก่อนสัมภาษณ์นะเช่นแบบเขาถามเรามาสำหรับอ๋อสำหรับคำถามนี้ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยระหว่างเนี้ยเราจะมีเวลาคิดประมาณสักสั้นๆอ่ะพี่ว่าก็ยังดีกว่าพรวดพลาดตอบไปเลยอะไรอย่างนี้อาจจะแบบว่าเออเราลองคิดแบบว่าทบทวนดีๆก่อนค่อยตอบแล้วก็เวลาตอบไปครับก็พยายามตอบเหมือนกับว่าเวลาเราสัมภาษณ์เนาะเราก็ต้องแสดงความมั่นใจในการตอบ ว่า คำตอบที่เราตอบไปอ่ะมันผ่านการคิดแล้วก็ผ่านแบบเหมือนกับเรามีความมั่นใจในการตอบไม่ใช่ว่าเราตอบแบบเออแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยขนาดเราไม่มั่นใจเลยอะไรเงี้ยเขาจะมั่นใจเราได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าอยากรู้ชีวิตในส่วนของการทำงานนะคะพี่ปอมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับการทำงานอ่ะเนาะก็ชีวิตการทำงานของพี่นะครับในเนื่องจากพี่เป็นอ่า process engineer เนาะมันก็จะมีการทำงานกับพวกอ่าหลายๆฝ่ายเนาะทำงานกับช่างทำงานกับโอเปอเรเตอร์อะไรเงี้ย ก็หลักๆอ่ะมันก็ มันก็ดีนะครับมันได้ได้ฝึกในการทำงานกับคนซึ่งตอนเราเรียนเราอาจจะทำงานแค่แบบกับเพื่อนกับอาจารย์แต่ว่าพอทำงานจริงๆอ่ะเราต้องดีลงานกับคนหลากหลายรูปแบบมาก background เราต่างกับเขา อายุเรากับเขาต่างกันเรามีตั้งแต่ดีลกับรุ่นเดียวกันจนไปถึงพี่ๆอาแก่กันเราไม่กี่ปีจนถึงแบบพี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบางทีเราต้องไปดีลกับผู้บริหารหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งพี่มองว่าการทำงานเนี่ยมันคือการหลักๆอ่ะมันคือเป็นเรื่องการดีลกับคนเลยแหละซึ่งเป็นอะไรที่ที่นอกตำราเนาะตอนเราเรียนเราก็เรียนเป็นเนื้อหาวิชาการนะครับไม่ได้มี practice อะไรแบบนี้ซึ่งการทำงานพี่ว่าก็ดีนะมันทำให้เราได้เห็นโลกว่าเออสังคมภายนอกอ่ะเขา เขาอยู่กันยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงเขาทำงานกันยังไงครับมันก็เป็นเป็นบทเรียนสำคัญที่ที่เราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับ
อืมเมื่อกี้เห็นว่าพูดถึงเป็นบทเรียนอันนึงในชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ในการทำงานเราก็เลยจะต้องมีเป็น soft skill หรือว่า hard skill ใช่ไหมคะที่แบบจะช่วยทำให้ในส่วนของการทำงานเราเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นใช่ไหมคะ ตรงนี้พี่ปอมคิดว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆเรื่องนี้อะนะครับถ้าพี่แนะนำพี่ว่า hard skill เนี่ยมันก็ขึ้นกับสายงานของของของเราแหละว่าเราอยากทำงานสายไหน hard skill ตัวเนี้ยมันก็ควรจะต้องติดตัวเรามาถ้าเราคิดว่าเรามีไม่มากพอเดี๋ยวนี้พี่ว่ามันมีแบบอย่างเช่นคอร์สออนไลน์หรือว่ามีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเลย พี่ว่าตรงนี้เราสามารถพัฒนา skill hard เอ่อ hard skill ของเราได้แต่ส่วน soft skill อ่ะพี่ว่าสำหรับพี่ที่พี่เจอมาจากประสบการณ์พี่ละกันพี่มองว่า เอ่อ soft skill หลักๆที่คนเราควรจะมีก็อย่างเช่นพวก communication skill อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้แหละว่าพอพี่ทำงานจริงใช่ไหมพี่เจอคนหลายรูปแบบมาก อ่าสมมติถ้าเกิดว่าเราเรียนเหมือนกัน background เราเหมือนกันเราคุยกันด้วยภาษาที่เราเรียนมามันก็เข้าใจแต่การทำงานจริงไม่ใช่อย่างนั้นเนาะเราเจอคนที่มาจาก background หลากหลายมากบางทีสิ่งที่เราพูดไปอ่ะเขาอาจจะไม่ get ก็ได้เราอาจต้องมีการสื่อสารบางอย่างเพื่อทำให้เขาเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจโดยที่ใช้คำพูดหรือวิธีการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวก presentation skill พี่ว่าก็ควรจะมีเนาะเหมือนกับเป็นการพูดพูดได้ฉะฉานพูดอย่างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยการพูดแบบว่าบางทีเราต้องการอย่างนี้แต่เราพูดตรงๆไปอาจจะไม่ได้เราอาจจะแบบ อาจต้องมีวิธีอ้อมๆแต่ผลลัพธ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการทำงานที่ว่าหลายๆงานส่วนใหญ่ก็ต้องมีการ present นะเนาะพี่ว่าพวกนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ควรฝึกไว้อะนะครับ อืมหลักๆพี่ว่าประมาณนี้แหละครับ
อ่าแล้วระหว่างตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะค่ะมีกิจกรรมไหนบ้างที่ทำให้เราสามารถแบบพัฒนา skill หรือว่าเพื่อที่จะทำให้เราสามารถหางานทำได้ง่ายขึ้นไหมคะถามทั้งสองคนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนก็ได้ครับก็อย่างตอนเรียนอ่ะเนาะพี่ก็มีโอกาสได้ทำทำงานทำค่ายอะนะครับก็ก็คิดว่าอันนี้มันก็ดีมันได้ทำงานจริงๆมันได้ดีลงานหลายๆอย่างซึ่งมันก็เป็นการฝึกทำงานกับคนไปด้วยนะครับแล้วก็พี่เนี่ยเป็นเป็นเฮดภาคเนาะเออแล้วก็มันเลยได้มีการทำงานกับอาจารย์แล้วก็ อ่าบุคคลภายนอกอื่นๆอะไรเงี้ยมันเลยพี่เลยคิดว่ามันการดีที่เราได้ฝึกการทำงานกับคนอื่นได้ฝึก อ่า communicate คนอื่นเลยทำให้เราสามารถมาทำงานได้จริง อะไรประมาณนี้ครับก็เลยมองว่าถ้าเรามีโอกาสอะในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆในมหาลัยก็ก็ควรคว้าไว้ครับนอกจากว่าเราอาจจะได้อาจจะได้ความสนุกได้ทำกับเพื่อนแล้วพี่ว่าเราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับ
อ่าแล้วพี่ซันล่ะคะ
อ่าสำหรับพี่อะครับก็ ตอนนี้พี่เรียนต่อปโทอยู่ใช่ไหมก็มันยังเป็นการทำงานด้วยตัวคนเดียวเป็นหลัก การใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเป็นหลักอะครับ แต่ถ้าจะถามว่าตอนมหาลัยควรทำกิจกรรมอะไรเนี่ยพี่มองว่ายิ่งเราโตขึ้นเนี่ยเรายิ่งเรียนสิ่งที่แคบมากขึ้นฉะนั้นตอนปตรีเนี่ย เรายังมีทั้งเวลาแล้วก็มีกิจกรรมที่มากมายพี่อยากแนะนำว่า อยากทำอะไรก็ทำเลยครับขอแค่ทำแล้วก็ ให้ได้ลองสิ่งใหม่ๆครับแค่นั้นพอครับอ่า ครับก็ประมาณนี้ครับ
อืมงั้นถามพี่ซันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ซันบอกว่ากำลังเรียนปอโทต่ออยู่ที่ญี่ปุ่นช่วยเล่าเลยทำไมพี่ซันถึงเลือกที่จะศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นนะคะ
อ่าก็จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นญี่ปุ่น อย่างเดียวนะก็คือเป็นประเทศไหนก็ได้ที่ พอ เราดู ranking มหาลัยแล้วอ่ะมันดูดี หรือว่าโปรไฟล์ของประเทศนั้นมันดูดีเช่นอย่างของพี่พี่เรียนต่อญี่ปุ่นใช่ไหม พี่รู้สึกว่า
อืม
อย่างหุ่นยนต์เนี่ยมันค่อนข้างดังถ้าเกิด พูดถึงประเทศญี่ปุ่นอ่ามันก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ใน top U อยู่แล้วแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือโปรเจกต์ที่พี่ได้รับที่พอพี่มาทำที่เนี่ยพี่สนใจพอดีก็คือ มีสองโปรเจกต์โปรเจกต์แรกก็คือโปรเจกต์จบนะครับก็จะเป็นการทำหุ่นยนต์นกที่เลียนแบบนกแกนเน็ตครับก็คือพับปีกแล้วก็ลงไปจับปลาได้ครับอันนี้คือพี่รู้สึกสนใจเป็น เป็นเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ย ดูน่าสนุกอยากมาลองทำแล้วก็ มีโปรเจกต์ทุนครับที่ ทำแขนหุ่นยนต์หยิบอาหารแล้วก็จัดใส่กล่องเบนโตะครับอันนี้รู้สึกว่าพอกลับไปถ้าคิดจะกลับไปหางานอ่ะอันนี้มันดูเป็นอะไรที่ practical เพราะว่าไอ้โปรเจกต์ทุนเนี่ยมันทำร่วมกับ ร่วมกับบริษัทครับก็คือเราจะได้ feedback จากทางบริษัทมาด้วย ครับก็เลยทำให้ตัดสินใจว่าเอ้ย มหาลัยนี้ทุนนี้แล้วก็ ที่ ประเทศนี้เนี่ยเหมาะกับเราครับก็ประมาณนี้ครับ
อืม พูดเรื่องทุนพอดีเลยค่ะน่าสนใจมากเรื่องนี้แล้วพี่ซันพอจะแนะนำได้ไหมคะว่าทุนในการเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทุนไหนที่น่าสนใจบ้างช่วงนี้
อืม ทุนเนี่ย มันเยอะมาก <laughs> ก็เอาหลักๆก็คือถ้าปกติก็คือในแต่ละมหาละมหาลัยเนี่ยมันจะมีทุนสำหรับนักศึกษานักศึกษาต่างชาติไว้อยู่แล้วก็เราลองเข้าไปดูเว็บมหาลัยก็ได้ครับ ว่าเขามีทุนอะไรให้บ้างไอ้พวกนี้ ทุนที่ของมหาลัยแจกเองเนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าจำนวนเงินทุนเนี่ยจะน้อยแต่ว่ามันจะมีทุนแบบพวกฟาวเดชั่นหรือว่าจากรัฐบาลครับอันเนี้ยทุนเนี้ยจะให้เยอะแต่ว่า มีจำนวนน้อยครับก็เช่น เม็กซ์ เอ็ม อี เอ็กซ์ ที ครับหรือ JASSO JICA Rotary อะไรพวกนี้ครับก็ ลองหาดูได้ครับ
อ่าแล้วเรื่องของเกรดล่ะคะพี่แบบว่าจะไปต่อต่างประเทศขอทุนเนี้ยเกรดต้องประมาณเท่าไหร่หรอคะ
อืม ประมาณ ประมาณ สามจุดสาม อัพครับ อันนั้นคือฉิวเฉียดนะครับ
โอ้โห
คือผ่าน criteria ที่เขา ให้สมัครทุนได้ แล้วก็ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นอีกทีครับ
อ่าก็เยอะพอสมควรเลยนะคะเนี่ย <laughs> มาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวไปเรียนต่อกันดีกว่าค่ะอยากรู้ว่าแบบไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ อืม ถ้าเกิดอยากจะสมัครทุนนะครับ มันค่อนข้างเร็วอยู่ครับ ก็ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ย มันก็จะเปิดรับสมัครแล้วครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ย เราก็ ส่งไปว่าเราอยากจะทำอะไร วิธีการที่จะรู้จะเขียนว่าอยากทำอะไรเนี่ย พี่แนะนำก็คือให้ไปดูว่ามหาลัยนั้นอ่ะมีแลบอะไรบ้าง แล้วเราสนใจที่จะทำแลบไหน ในแลบนั้นเขามี paper อะไรก็ลองอ่านดู อ่านดูเสร็จปุ๊บ เอ้ย เราอยากพัฒนาตรงไหนก็เขียนส่งไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทุนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีเหตุผลอยู่แล้วครับว่าทำไมให้ทุน อย่างของพี่เนี่ย ตอนนั้นพี่มีติดต่อ อาจารย์ไปก่อนถามว่า เอ้ยทำไมทุนนี้มีจุดประสงค์อะไร อ๋อ เขาบอกว่าเขาอยากทำแขนกลมาหยิบใส่ข้าวกล่องใช่ไหมครับ พี่บังเอิญว่าโปรเจกต์จบพี่เนี่ยก็ทำ พอดี แล้วก็ เวลา present นำเสนอตัวเอง แล้วก็นำเสนอประสบการณ์ที่ เอ้ย ตอบโจทย์ความต้องการของทุนนั้นด้วยครับ ก็ประมาณนี้
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าพี่ซันได้วางแผนไว้ไหมคะว่าถ้าหลังเรียนจบเนี่ยจะทำงานอะไรแล้วก็จะทำที่ญี่ปุ่นดีหรือว่ากลับมาทำที่ไทยดีกว่าคะ
อืม ถ้าทำงานครับ ก็ยังอยากทำงานตรงสายครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอยากทำญี่ปุ่นไหม หรืออยากทำกลับมาทำที่ไทย พี่ก็คงบอกว่า ไม่อยากทั้งคู่ครับ <laughs> คือญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นการสมัครงานที่ปีหนึ่งหนึ่งรอบครับ แล้วพี่เข้ามาตอนช่วงกลางปี เท่ากับว่าพี่จะต้องรอถึงปีหน้าเพื่อสมัครงานใหม่ครับ ก็เลยจะไม่เอาญี่ปุ่นเป็นหลักครับ แล้วก็คงไม่สมัครงานที่ไทยครับ เพราะว่าสายงานที่พี่อยากทำเนี่ยมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ไหนๆตัวเองเนี่ย มาเปิดโลกภายนอกแล้วครับ ก็เลยอยากลองคิดว่า เอ้ย เราจะลองสมัครงานระดับ global ดู ก็คือจะลองหางานต่างประเทศครับ แต่คงไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็นหลักครับ
อืมงั้นเดี๋ยวเรากลับมาถามที่พี่ปอมกันบ้างดีกว่าค่ะว่าทำไมพี่ปอมถึงเลือกทำงานบริษัทนี้คะแล้วก็ มีวิธีการเลือกที่ทำงานยังไงบ้างคะ
อ่าเอาเป็นเรื่องการเลือกก่อนละกันนะครับพี่ว่ามันขึ้นกับ กับแต่ละคนอะเนาะว่าว่าโกแต่ละคนเป็นยังไงพี่มองว่าแต่ละคนก็โกอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยากทำงานบริษัทอ่าสตาร์ทอัพ อยากหาความรู้อยากโตไปพร้อมกับบริษัทหรือบางคนอาจจะอยากแบบอยากไปทำธุรกิจของตัวเองบางคนอาจอยากทำงานบริษัทใหญ่ที่มั่นคงซึ่งพี่อะครับเป็นเป็นแบบหลังอะเนาะคือพี่อยากทำงานในบริษัทที่ค่อนข้างมั่นคง ทำไมพี่ถึงเลือกบริษัทนี้มันก็จริงๆก็บริษัทนี้ก็ไม่เป็นบริษัทเดียวที่พี่ที่พี่ตัดสินใจสมัครไปนะครับก็ตอนพี่ทำงานจบตอนพี่เรียนจบมาตอนนั้นมันจะเป็นช่วงโควิดรอบแรกพอดีเนาะก็ธุรกิจหลายๆธุรกิจที่เป็นสายงานของวิศวะเคมีพวกโรงกลั่นหรือว่าพวกโรงงานปิโตรเลียมโพลิเมอร์อะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้าง ได้เอฟเฟกต์ได้รับเอฟเฟกต์จากโควิดเนาะแล้วก็ สิ่งแรกที่เขาจะทำเลยก็คือเขาต้องการลด Impact อะเนาะเขาก็จะลด ลดลดคนก่อนซึ่งคนที่เขาจะลดก็คือคนที่รับเข้ามาใหม่เนาะเพราะฉะนั้นตอนปีพี่ก็คือพูดตรงๆว่างานหาค่อนข้างยากเพราะว่าอ่าบริษัทหลายๆบริษัทไม่บริษัทหลายบริษัทบริษัทส่วนมากเลยแหละ เลือกที่จะไม่รับคนเพิ่มในปีนั้น นะครับก็เลยตัดสินใจหาเท่าที่หาได้ก็สมัครไปบริษัทเท่าที่เปิดนะครับก็มีประมาณ สามสี่ บริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆที่พี่สนใจนะตอนนั้น แล้วก็ได้มาทำงานที่ ที่ไทยออยล์ครับอือฮึ
อ่าแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้ใช่ไหมคะโควิดกำลังระบาดหนักเลยแบบนี้โควิดมีผลกระทบต่อการเรียนหรือว่าการทำงานต่อของพี่ๆบ้างไหมคะเอาที่พี่ปอมก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่าสำหรับพี่อะเนาะพอมีโควิดใช่ไหมครับมันก็เอฟเฟกต์ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะเพราะว่าการที่มาทำงานที่ที่บ้านเนอะ work from home อะนะครับบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนการทำงานที่ออฟฟิศคือการทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยบางทีเราเราต้องการจะปรึกษาคนนู้นคนนี้แล้วก็ <clears throat> เดินไปคุยกันบางทีมันเร็วกว่าพอเรามา work from home บางทีการที่จะโทรไปหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อีกอย่างงานพี่เนี่ยมันจะต้อง co กับพี่เลยฟังพี่ต้อง co กับพวกโอเปอเรเตอร์หรือว่าพวกช่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเขาจะอยู่หน้างานครับก็คืออยู่ในโรงงานเลยการที่เรามา work from home เนี่ยบางทีอ่ะเราเราก็สื่อสารกับเขายากนิดนึง ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมก็ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างบริษัทพี่ครับก็คือ work from home กันมารอบนึงแล้วช่วงประมาณต้นปีที่โควิดระลอกสองอะเนาะมันก็ได้ปรับตัวกันประมาณหนึ่งก็เริ่มมีการไฟเอาแล้วแหละว่าเราจะต้อง อ่าใช้ชีวิตยังไงเราจะต้องทำงานลักษณะแบบไหนแล้วพอมารอบนี้มันเลยทำให้โอเคทุกอย่างมันมันง่ายขึ้นมันมันชินไปแล้วในบางบางอย่างอะเนาะครับผมก็เริ่มปรับตัวกันได้แล้วล่ะ
อ่า
พี่ซันต่อเลยก็ได้ค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับก็ถ้าก่อนหน้านี้นะครับที่มหาลัยเนี่ยก็จะมีจัดพวกกิจกรรม เสริมสัมพันธ์ชาวต่างชาติกันเองหรือว่าชาวต่างชาติกับนักเรียนญี่ปุ่นหรือแม้แต่แบบเข้าไปหาชุมชนครับแต่พอเจอโควิดเนี่ยพวกนี้ก็ยกเลิกไปครับ แล้วก็ แทนที่ปกติแทนที่พี่มาต่างประเทศเนี่ยพี่จะรู้สึกแบบว่าอยากออกไปเที่ยวอยากออกไปค้นหาที่ใหม่ๆครับแต่ว่าพอโควิดเนี่ยก็เหมือนต้องกักตัวมากขึ้นแล้วพอกักตัวเนี่ยพี่มาต่างประเทศก็เหมือนแบบว่า ไม่ค่อยมีเพื่อนมากหรือกิจกรรมอะไรให้ทำมากครับก็เลยแทนที่ แทนที่ปกติที่ควรจะได้เที่ยวมากๆกลับกลายเป็นว่าอยู่แลบมากขึ้นครับ ก็ กลายเป็นว่ากลายเป็นขยันวิจัยไปในตัวครับ
วันนี้เนี่ยก็จะต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ และเนี่ยก็เป็นความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็เรียนต่อจากพี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะ แล้วยังไงต่อดีคะน้องไมค์
อ่าใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะพวกเราก็ไม่ขอช้างค่ะไม่ขอม้าค่ะแต่ว่าพวกเราขอลาคุณผู้ฟังทุกคนไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ